ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ Pepe ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ กระดาน MEXC นะครับ ก็เป็นกระดานที่ติด สิบ อันดับแรกของ CoinMarketCap เนาะเป็นทางผ่านของเหรียญต้นน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เหรียญต้นน้ำจะผ่านกระดานนี้ก่อน นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถแบ่งความเสี่ยงมาลงทุนได้ นะครับ แล้วก็กระดานนี้ ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สค่อนข้างถูกนะ ผมส่วนใหญ่เนี่ย จะเอามาใช้ในช่วงของเล่นเหรียญต้นน้ำนะครับ ในช่วงตลาดบู เพราะว่าค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกนะครับ แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนเลยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัติการลงทุน นะเป็นหุ้นรัฐบาล เขาบอกว่าน่าจะมีการปั๊มกันสนุกเลยนะ ในราคาก็ไม่รู้ว่าจะปั๊มเหรียญไหนออกมายังไงนะครับ แต่เขาบอกว่าการล่วงจดหมายจากภาษีศุลกากรจากนั้นการฟื้นตัวของ อี ที เอช ก็ทำผลงานได้ดีกว่า แอลคอยตัวอื่นนะครับความอ่อนแอจากข่าวปั๊ม ดอทฟัน ปั๊ม ดอทฟัน ก็วางแผนที่จะขายโทเค็น หกร้อย ล้านดอลลาร์ มูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ ผู้บริหาร Trump ก็จะเผยแพร่รายงานเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ รัฐบาลจะฝาก อี ที เอช ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ให้กับ Coinbase และ Robinhood ซึ่งมีการพูดคุยกับสหรัฐนะครับ หรือหน่วยงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับหุ้นโทเค็น Truth Social นะครับ ก็ยื่นสำหรับกองทุนเกี่ยวกับ สกุลเงินดิจิตอลของ Blue Chip ของสหรัฐ อุทธรณ์คดีเรื่องของ Tornado Cash เนาะ แล้วกลยุทธ์ในการระดมทุนเนี่ยถึง สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อ บี ที ซี Slammer Specific นะครับ ก็มีการซื้อ บี ที ซี ประมาณ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ Digital นะครับ ก็หันเข้าสู่กระทรวงการคลังเรื่องของ อี ที เอช นะครับ ที่เป็นเรื่องของ อี ที เอฟ นะ แล้วก็พุ่งแตะถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์ Metaplanet นะก็จะใช้ บี ที ซี เป็น หลักประกันสำหรับในการควบรวมซื้อกิจการนะครับ แล้ว ซี อี โอ ของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะทำให้เป็น เอส อี ซี เนี่ยก็จะ ให้มันผ่านสักทีหรือมันเคลียร์สักทีนะ เพราะว่าปัญหามันเยอะเหลือเกินนะ ต่อมาก็จะเป็นข่าวสื่อเปิดโปงกองทุน อี ที เอฟ Crypto Blue Shift นะครับ ซึ่งถือ Bitcoin Ethereum Solana และ เอ็กซ์ อาร์ พี อันนี้น่าจะของ Trump นะ เป็น Trump Media and Technology Group นะครับ ได้ยื่นคำร้องต่อหน่วยงานกำกับดูแลสหรัฐนะครับ เพื่อเสนอกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน และติดตาม Bitcoin Ethereum Solana Cronos เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็น่าจะทำให้ ตัวเหล่านี้นะมีการขยับนะ ก็อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเหรียญ Wi-Fi นะครับหรือ Verity Finance ซึ่งกองทุน Trust Social Crypto Blue Chip เนี่ยของ อี ที เอฟ ก็จะประกอบด้วย บี ที ซี เจ็ดสิบ อี ที เอช สิบห้า โซ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Cronos หรือ Cro เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี สองเปอร์เซ็นต์ ตามคำชี้แจงลงทะเบียนใน เอส วัน นะครับเขาก็มีการรายงานประมาณนี้เอาแหละผมแจ้งเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าข่าวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป มาต่อกันด้วย ยู เอส ดี วัน นะครับบน ซัน ดอท ไอ โอ ก็แซงหน้า สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ในประมาณการซื้อขายรายวันอ่านี้เป็นการซื้อขายนะ Wi-Fi มีการใช้งานแล้วนะครับโดยเปิดเข้าถึงการดูแลที่กว้างขึ้น Bybit อาจจะจดทะเบียน ยู เอส ดี วัน อีกหนึ่งครั้งและ Wi-Fi ในไม่ช้านี้เพื่อขยายการเปิดรับความเสี่ยงในตลาดที่เป็น เด็กซ์ นะครับ ที่เป็นกระดานเนาะ Verity Finance ได้เปิดตัว Stablecoin ยู เอส ดี วัน นะครับบนบล็อกเชนของ Tron นะก็ถือว่าเป็นการก้าวสำคัญเพราะว่ามีการใช้งานบน ซัน ดอท ไอ โอ ด้วยนะก็ Sun สนับสนุนให้ ยู เอส ดี วัน เนี่ย Open แบบเต็มที่เลยนะครับช่วยทำเต็มที่อันนี้ก็เป็นโพสต์จากคุณจัสตินซันใน X นะครับวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวต่อมาก็จะเป็นข่าวของ Robinhood คือ Vladimir Tenev นะครับผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Robinhood นะ เขาก็มีความตั้งใจของแพลตฟอร์มเนี่ยในการจดทะเบียนบริษัทเอกชนหลายพันแห่ง เป็นหุ้นโทเค็นนะครับคือใครที่อยากมาทำเป็นโทเค็นในคริปโตเนี่ยอย่างถูกกฎหมายทำผ่าน Robinhood ได้เลย นะครับก็น่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าในข่าว เมื่อวานเนี่ยของฝั่งของยุโรปเนี่ย นะครับเขาก็มีหน่วยงานกำกับดูแล นะครับเนื่องจากบริษัท นะครับได้โทรไปหา Robinhood นะเราก็ถามเกี่ยวกับ ตัวของ หุ้นของ OpenAI นะครับแล้วก็ SpaceX เนาะ แล้วก็ ChatGPT ด้วย นะ ก็ เขาอยากซื้อแหละนะครับซึ่ง ถ้าจะซื้อเป็นระบบโทเค็นเนี่ย ทางนู้นก็น่าจะมีความสนใจผมจำข่าวไม่ได้นะว่าใครมีโจทย์กับใครนะครับหมายถึงใครมีโจทย์กับโรบินฮูดที่โทรไป ทางสายโทรศัพท์นะก็เป็นพวกธนาคารฝั่งของยุโรปแหละผมจำประเทศไหนไม่ได้แต่ว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้โรบินฮูดเนี่ยกับฝั่งนู้นเขาแจ้งนะครับฝั่งนู้นเนี่ยเขาแจ้งออกมานะว่า topic จริงๆเนี่ยคือเขาต้องการรู้เกี่ยวกับรายละเอียดที่ผู้ตรวจสอบหุ้นเนี่ยเขาจะดูกันนะครับว่า OpenAI กับ SpaceX เนี่ยเป็นยังไงแต่สำหรับผมอ่ะคือการออกเหรียญใหม่นั่นแหละนะครับออกเหรียญให้กับทาง OpenAI ChatGPT ใช่ไหมเราก็ทางตัวของ SpaceX ด้วยนะครับ เราก็อาจจะมี Tesla อะไรอย่างเงี้ยนะคือ Robinhood เนี่ยตั้งใจจะออกเป็นโทเค็นมันซื้อขายง่ายกว่าตัวหุ้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทางฝั่งของหุ้นเนี่ยจะให้ผ่านหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรามาสู่อีกข่าวด้วยกันคือราคาของโทเค็น เอ พี นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของ Ethereum มาจาก American Party นะครับ เอ พี ตัวนี้เป็นฝั่งของ Ethereum นะ ในช่วง สองสาม วันที่แล้วเป็นฝั่งของโซ ผมซื้อไว้ทั้งสองเหรียญแล้ว เขาบอก เอ พี Token เนี่ยพุ่งสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางกระแส American Party เนาะเป็นพรรคการเมืองที่ Elon Musk จะจัดตั้งใหม่ เพราะว่ามีปัญหากับโดนัลด์ Trump เรื่องของนโยบายเรื่องของอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แซวเรื่องพรรคการเมืองใหม่นะ แม้ว่าเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการก็ตามนะ ก็ยังไม่ได้พูด นะครับ คือยังไม่ได้กล่าวอ่ะนะ แต่ก็ซื้อไว้สักนิดหน่อย นะ สักร้อยดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้า เหรียญมันหายหรือโดน rug pull ก็ช่างมัน มูลค่าการตลาดพุ่งสูงขึ้นถึง สามจุดสามเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นะ ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พุ่งถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเหรียญ meme coin เพียงอย่างเดียวที่พุ่ง ห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณกระแสของโมเมนตัม มาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ราคาที่ ข่าวให้มาคือ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสอง ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยคือราคา ศูนย์จุดศูนย์สาม ละ นะครับ สามสี่ สามห้า สามหก เนี่ยแหละ การซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พุ่งขึ้นถึง ร้อย แตะที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดแปด ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มูลค่าการตลาดก็เพิ่มขึ้น สามสิบจุดห้าสาม ดอลลาร์นะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากแหละนะ ไปหาดู นะครับ มีขายใน Dex Scanner ผมว่าซื้อ Dex Scanner น่าจะ มีรายละเอียดที่ดี ที่สุดนะครับ ที่ผมลองซื้อตอนนี้นะ ต่อมาเป็นข่าว Pump dot fun นะครับ เนื่องจาก อี ที เอช เนี่ยฟื้นตัวดีช่วงนี้เนาะ Pump dot fun วางแผนขายโทเค็น หกร้อย ล้านดอลลาร์ มูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ ผู้บริหาร Trump ก็เผยแพร่เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม รัฐบาลสหรัฐฝาก อี ที เอช ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ ให้กับ Coinbase และ Robinhood ก็มีการพูดคุยด้วยกันนะครับเราทัสโซเชียลก็มีการยื่นกองทุนซื้อขายเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลกับ blue chip สหรัฐก่อน ถอนการอุทธรณ์จาก Tornado Cash ซึ่งมีการระดมทุนถึง สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์นะเราก็มีหน่วยงานต่างๆ ซื้อบิตคอยน์ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณการฟื้นตัวของตลาด น่าจะเป็นระยะสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมย้ำว่าข่าวนี้ผมนำไปแล้วนะ นะครับ แล้วก็ Pump dot fun เนี่ยตอนนี้ วางแผนที่จะขายโทเค็นนะครับ ทางภาษีศุลกากรเนี่ยกลับมาจับตามองที่ Pump dot fun อีกครั้งนะครับ ว่าเม็ดเงินจะเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดกฎระเบียบออกมาจะมีการเก็บภาษียังไงกับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ซึ่ง เราก็พอรู้เหลือแล้วนะครับ ว่าคริปโตเนี่ยมันคิดเรื่องภาษีเนี่ยมันยากที่สุด นะครับ มาข่าวสุดท้ายนะครับ ราคา BONK พุ่งมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นะครับ ตอนนี้คนดูว่า BONK จะกลับไป สี่พัน ได้หรือเปล่านะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัว นับตั้งแต่ สอง กรกฎาคมก็ขึ้นมาถึง สองพันสี่ร้อย นะ ก็ยังไม่ผ่านนะ ผมคิดว่ารอบนี้ ถ้า กรณีของโซโลนาเนี่ยพุ่งขึ้นมาดีก็น่าจะต้องพิจารณากันนะครับ แต่ผมว่า BONK เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นกันปลายปีนะครับ น่าจะขึ้นไปสัก สามพัน ผมคาดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ ขึ้นไป สามพัน แล้วก็ตกนะครับ เพื่อจะขึ้นไปต่อเป็น แปดพัน หรือ อาจจะไปเกือบ หนึ่ง ดอลลาร์เลย หนึ่ง บาทอะไรอย่างนี้ก็ว่ากัน โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ตัวของเหรียญมีมนะครับ อย่าง Pepe Floki Shiba อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าตัวของ meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ